อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ขอบพระคุณทุกยอดวิวเนาะที่ติดตามกันนะคะ ก็มีหลากหลายท่านเลยที่ทักทายสวัสดีกันทุกคลิปเลยนะคะ ทุกวันเลยก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆ ได้ดูย้อนหลังกันเนาะ น้องปาก็จะพยายามนำวัตถุมงคลนะคะ ที่ร้านเกจิมหาเวทมีนะคะ พยายามโหเยอะมาก เยอะมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ปีใหม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ จะมีกิจกรรมจากทางร้าน มีโปรโมชั่นจากทางร้านเลย เอาแบบว่า เพื่อยังไงอะ มอบเป็นของขวัญเนาะ เป็นกิจกรรมของทางร้านนะคะ มอบเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรติดตามกันนะ รับรองว่าคุ้มราคาแน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเลย เพราะว่าถือว่าเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณด้วยแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่มาบูชานะคะ หรือว่าจองพระกับร้านเกจิมหาเวทปีใหม่นะคะ ปีนี้จะได้รับวัตถุมงคลนะคะ ของขวัญแทนคำขอบคุณนะกับทางร้านนะคะ แล้วก็อาจจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ เช่าพระนะคะ ของทางร้านเกจิมหาเวทอาจจะมีราคาพิเศษ เดี๋ยวติดตามกันว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง เกจิคณาจารย์ท่านไหนบ้างนะคะ ที่น้องปาจะนำมาให้ แบ่งปันเนาะ เขาเรียกว่าแบ่งปันเลยค่ะ แบบแบ่งปันเลยค่ะ เอาไปแบบว่าราคาทุนราคาจองไปเลยก็ได้ ก็ว่าได้นะ ก็รับรองได้เลยค่ะ อย่าลืมค่ะ กด subscribe และติดตามช่องเอาไว้ ที่สำคัญค่ะ แตะที่กระดิ่งที่ระฆังเอาไว้ด้วยนะ เวลาน้องปาทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นของทางร้านเนี่ย ก็ระบบเขาจะได้แจ้งเตือนกันเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดนะคะ หมดเวลาช่วงเวลาก็คือเสียดายแทนนะ อ่ะ โอเค อย่าลืมแตะที่กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ด้านหน้านี้เลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ของวัดบ้านจานเลย ย้อนยุคนะคะ ย้อนยุคนะคะ สำหรับรุ่นนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ ที่จัดสีโล อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่รักมากๆเลย รักและศรัทธามากๆ น้องปาเชื่อว่าหลากหลายท่านมีประสบการณ์นะคะ เกือบทุกท่านแหละมีประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงปู่หมุนแน่นอน ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ที่ ทั่วประเทศไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจาน ด้านหน้านี้เป็นรายการย้อนยุคค่ะ แล้วก็กล่องสีน้ำเงินสีสันสดใสนี้นะคะ เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคสำหรับรุ่นนี้ตามนี้เลยค่ะ หลวงปู่หมุนทิตสีโลรุ่นมีเงินมีทองนะคะ ออกวัดบ้านจานนะที่กันทรารมนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นดินแดนของ หวย <laughs> เป็นดินแดนของของคนที่แบบว่าถูกหวยบ่อยมากรางวัลที่หนึ่งนะคะ ไปลงศรีสะเกษเนี่ยบ่อยมากๆเลยเสียดายมาก น้องปาแทบจะไม่ได้ไปเลยนะคะ ที่ศรีสะเกษเนี่ยก็อยากจะไปอยู่รับรองว่าปีหน้านี้ได้ไปแน่นอน ต้นปีนะคะ ขอขอสุขภาพให้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดไหวเนี่ยเดี๋ยวจะไปกราบหลวงปู่นะคะ จะได้ขอพรขอสุขภาพหลวงปู่ให้ดีขึ้นด้วยนะอ่ะด้านหน้านี้อย่างที่บอกน้องปาแกะลุ้นออกมาค่ะ กล่องสีน้ำเงินสีสันสดใสนี้เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชค เขาจะซีนมานะคะ น้องปาไม่รู้นะว่าด้านในเนี้ยจะได้รายการอะไรเนื้ออะไรกันบ้างนะคะ เขาก็มีหลากหลายเนื้อนะคะ ที่น้องปาแกะลองแกะลุ้นออกมาสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขามีเนื้ออัลปาก้านะคะ เนื้ออัลปาก้าเนื้อรมดำนะคะ ก็ลงยาคุยพื้นนะ หรือว่าจะเป็นอัลปาก้าเดี่ยวๆ ทองแดงฝาบาท รมมันปูอ่าทองแดงรมมันปูนะคะ หรือว่าตะกั่ว ก็แล้วแต่ว่าใครแกะออกมาแล้วจะได้เนื้อไหนเนาะสำหรับด้านหน้าที่น้องปาแกะออกมาน้องปาได้สองเนื้อค่ะ น่าจะเป็น ฝาบาทหรือว่าทองแดงก็ไม่รู้ว่าสีออกแบบ ไม่แน่ใจอ่ะ ออกน่าจะทองแดงมั้ง แต่ก็ไม่ใช่ทองแดงผิวไฟเลยอ่ะ เป็นทองแดงอ่ะทองแต่ก็ออกคล้ายๆฝาบาทเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นรมมันปูค่ะ นี่เลยเป็นรมมันปูนะคะ เป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะคะ ย้อนยุคหมุนเงินหมุนทองนะคะ หลวงปู่หมุนที่ตสีโลค่ะแต่ชื่อรุ่นสำหรับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่ามีเงินมีทองนะ นี่ด้านหลังนะคะ ก็ตาม ที่ทันยุคเลยเนาะ ตามแบบทันยุคเลยนะคะ สวยงาม อ๋อแต่ด้านหลังเนี่ยตามแบบทันยุคเนี่ยเขามีอันนี้อันเดียว ใช่ไหมเขามีเขาเขามีถุง เออถุงสองอันนกประจำไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้พอพอ พอมาอยู่พระใหม่อ่ะ นกปาจำไม่ได้เลยค่ะว่า <laughs> ว่าพระเก่าเนี่ยตำหนิมีอะไรบ้างนะคะแบบแบบไหนอะไรยังไงนะคะเพราะว่าแทบจะละจากพระเก่าที่น้องปาเล่นๆนะที่น้องปาเก็บมานะคะละมาเกือบหกปีประมาณนี้เกือบหกปีเลยนะ หลวงปู่หมุนนี่นานๆน้องปาจะเอาทันยุคมาออกนะคะถ้าเกิดกลับบ้านไปบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะจะเก็บแบบพระเก่าๆนะคะเอาไว้ นี่อันนี้ส่วนใหญ่อยู่แต่พระใหม่เลยค่ะ สบายใจดีค่ะไม่ต้องแบบ ไปดูไปกังวลว่าจะเก๊ไม่เก๊แท้ไม่แท้เพราะว่าจากทางร้านเนี่ยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าน้องปาไม่มีการ ไปหามาเข้ามาใหม่นะคะเพราะว่าทางร้านเนี่ยได้เป็นศูนย์จองเกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะทุกรุ่นของพระใหม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหมดจากทางร้านเนี่ยน้องปาจะไม่เอาหาจากที่อื่นเข้ามานะคะเพราะว่าเราก็ต้องกันด้วยเนาะกันตัวเราเองด้วยนะคะอืม เพราะว่าพระใหม่ก็เก๊ง่ายเหมือนกัน เหมือนเลยล่ะพระใหม่นี่อันนี้เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะเป็นทองแดงรมมันปูส่วนอีกเนื้อหนึ่งที่น้องปาแกะมาได้ก็คือน่าจะเป็นทองแดงแหละนี่ นะคะมีเลขมีโค้ดนะคะ เป็นทองแดงนะคะทองแดงหรือฝาบาท <laughs> ด้านหลังนะคะ น้องปาก็ไม่ได้เอาหมุนเงินหมุนทองทันยุคมาเทียบให้ดูเนาะที่บ้านน่าจะมี น่าจะมีอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน้องปาให้แม่ห้อยเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้เดินกลับไปที่สต็อกเอ้ยไม่เดินกลับไปที่บ้านอันนี้อยู่ที่สต็อกนะคะ หมุนเงินหมุนทองนะคะเก้าเก้าเก้าด้านหลังนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้เนาะก็ติดต่อทักทายกันมาได้เลยค่ะก็ไปลุ้นเนื้อลุ้นโชคกันเอานะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะชอบคลิปไหนแชร์คลิปนั้นเลยพูดคุยกันได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากให้น้องปานำวัตถุมงคลรุ่นไหนหรือว่าเกจิคณาจารย์ท่านไหนเนี่ยเอามานำอัดคลิปนะคะให้ชมก็แจ้งน้องปาได้ที่คอมเมนต์เลยเนาะก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ติดตามกันสำหรับวัตถุมงคลนะคะของหลวงปู่หมุนเนาะทิตสีโลนะคะไม่ว่าจะทันยุคหรือว่ายุคใหม่รุ่นใหม่นะคะหรือว่าจะเป็นรายการย้อนยุคเนี่ยทางร้านยังมีอีกเยอะมากๆเลยก็ ส่งรูปนะคะหรือว่าทักทายสอบถามแจ้งชื่อรุ่นกันสักนิดหน่อยก็ให้น้องปาจะได้ค้นหาของกันเจอเนาะก็จะได้แจ้งได้ถูกรุ่นนะคะได้ชัดเจนเนาะอ่ะก็ยังมีอีกเยอะค่ะสนใจรุ่นไหนลองติดต่อสอบถามกันมาอีกทีนึงนะนี่เหลือเพียงเท่านี้นะคะนี่เลยหมดแล้วหมดเลยนะอ่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ